ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่เวไม่ว่าจะเป็นลัคนาเมษ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ที่เป็นราศีเมษนะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ เราจะอ่านไพ่ในตามตามแบบของศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นเลยจะมีไพ่กลับหัวที่เรียกว่าไพ่ reversal ไม่ได้เป็นการอ่านไพ่แบบไพ่ไม่เป็นนะ เพราะว่าเห็นมีบางคนมาคอมเมนต์ไว้ว่าอ่านไพ่ไม่เป็นแล้วมาอ่านทำไม จริงๆไม่ใช่อ่านไม่เป็นแต่คุณไม่รู้แค่นั้นเองเนาะอ่ะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ การนับราศีของเราก็จะนับตามแบบตะวันตกเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณราศีอะไรเช็คได้ที่ใต้คลิปนะคะ เขียนไว้ให้หมดเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องการงานก่อนเนาะ แล้วจากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันนะคะ อ่ะ เริ่มการงานก่อนเลยของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้คุณเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องมีจำกัดระยะเวลานะคะ อ่ะ ลองดู การงานการเงินของชาวราศีเมษนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเอ่ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างการงานการเงิน มีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ โอเคค่ะ อ่ะ Two of Cups Reverse ค่ะ อ่า Eight of Pentacles Reverse อีก เจอแต่คนเหนื่อยๆเนาะช่วงนี้ Page of Wands Upright แต่แรงบันดาลใจยังดีนะคะ ราศีเมษ Nine of Wands Reverse Page of Swords Reverse ค่ะ Judgment Reverse เช่นกัน The High Priestess ค่ะ Reverse ค่ะ The Devil Upright Queen of Swords Reverse ค่ะ Queen of Pentacles Upright โอเค ชาวราศีเมษช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกกล้าได้กล้าเสียกับชีวิตของคุณมากๆ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรว่องไวจนเกินไป ย้ำว่าย้ำว่าว่องไวจนเกินไป ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณจะสื่อสารออกไปเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการ มันจะเป็นผลกระทบทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ง่ายมาก ดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณควรจะ ระงับสติอารมณ์ตัวเองไว้ให้ดี หมายถึงว่าควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ดี อย่าให้มันมีอะไรขึ้นมาจนทำให้คุณพูดอะไรออกไปแล้วคุณมาเสียดายทีหลัง เพราะเรื่องงานเรื่องการของคุณถามว่ามันโอเคไหมมันก็ยังพอได้อยู่ แต่เหมือนกับว่ามีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาก้าวก่ายงานของคุณ จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีอารมณ์ อารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่าอารมณ์กล้าได้กล้าเสียที่เราพูดตอนแรกนั่นแหละ อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะอย่างที่บอกคือ คุณเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นไวแล้วก็ลงไว แต่มันจะได้ไม่คุ้มเสียเนาะ อ่า งานการช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เข้ามามากมายนักนะคะ จะเป็นแต่งานเดิมๆที่เรายังจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ และที่สำคัญให้ระวังเรื่อง gossip ในที่ทำงานนิดหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไป gossip กับคนอื่น หรือคนอื่น gossip คุณก็คือการนินทากันนั่นแหละค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย เพราะดูเหมือนว่าคุณก็ไม่ได้ปกป้องตัวเองสักเท่าไหร่เลย ดังนั้นช่วงนี้พยายามสื่อสารกับบุคคลต่างๆในที่ทำงานให้น้อยที่สุด เพราะ มีพลังงาน The Devil มาด้วย ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และคุณก็ไม่ค่อยเชื่อเซนส์ตัวเองสักเท่าไหร่ว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ลงไปแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้กลับคืนมา มันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในการงาน แล้วก็ ผู้ใหญ่อาจจะมองคุณไม่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันออกจากปากเราไปปุ๊บ พอคุณเอาไปพูด พอคนอื่นๆเอาไปพูดต่อ เขาไปทำให้มันเพี้ยนไป แล้วคนที่ได้รับปัญหาก็คือเรา เพราะฉะนั้นให้ระวังมากๆ ช่วงนี้ ไพ่แนะนำว่าให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเงียบๆไป เพราะดูเหมือนคุณก็รำคาญงานที่คุณทำเช่นเดียวกัน อารมณ์เหมือนประมาณว่าเบื่อ มันไม่ไปหน้ามาหลังสักที ทำแล้วอยู่ที่เดิม ดังนั้นช่วงนี้จะบ่นอะไร ให้บ่นในใจ <laughs> นึกออกไหม ให้บ่นในใจ หลีกเลี่ยงการไปบ่นตามโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่กระทั่งพูดบ่นในที่ทำงาน เพราะอย่างที่บอก มันจะมีใครสักคนหนึ่งหรือสองคนหรือมากกว่านี้ ที่คอยจับผิดคุณแล้วก็ทำให้คุณมีปัญหากับเจ้านายของคุณได้ ดังนั้นให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนราศีเมษที่ทำงานที่เป็นอา อาชีพส่วนตัวอาชีพ ที่ไม่ได้ทำงานในออฟฟิศแบบคนอื่นๆเขาที่ไม่ได้ทำเป็น full time อะไรอย่างนี้นะ ที่มีธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียนิดนึง คำพูดบางคำบางทีมันละเอียดอ่อนอาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนนู้นคนนี้ทำให้มันเกิดปัญหากับเราได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการพูดคุยสื่อสารกับลูกค้าต่างๆ ก็ให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันว่าบางทีเราสื่อสารไปแบบนี้ แต่บางคนเขาฟังมาแล้วเขาเข้าใจคลาดเคลื่อน มันจะทำให้เข้าใจกันไปคนละทิศคนละทาง อย่างเราเองเกิดขึ้นกับเราบ่อยมาก เวลาที่มีคนติดต่อขอดูดวงกับเรา บางทีเราให้รายละเอียดไปหมดแล้วปุ๊บเขาไม่อ่าน พอไม่อ่านปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าเบื่อนะที่มันเป็นแบบนี้ แล้วกับคำถามกับคำถามที่มาถามซ้ำๆซักๆที่เราตอบไว้ไปหมดแล้วปุ๊บเดียวแต่ไม่อ่านนั่นแหละ บางทีพอเราพูดไปห้วนๆแค่ค่ะ ใช่ค่ะ เขามาด่าเราว่าเรากวนประสาทก็มี ดังนั้นให้ระมัดระวังนะคะ ต่อให้รำคาญแค่ไหนก็ตาม ทำให้มันพึงพอใจเขาเราจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาภายหลังด้วย เพราะต่างคนต่างความคิด เท่าที่ดูก็คือเขาจะมองว่าเราเสียความสมดุลถามว่าคุณเสียความสมดุลไหมก็ไม่นะ คุณก็อยู่คุณปกติดี แต่สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตคุณต่างหาก ที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียสมดุลอ่ะคนนู้นที คนนี้อย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้มาสร้างความรำคาญใจให้คุณ แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกพลังงานของคุณคือกล้าได้กล้าเสีย กล้าได้อย่างเดียว แต่อย่ากล้าเสียเนาะตอนนี้เพราะมันไม่คุ้มนะคะ ได้ไม่คุ้มเสียจริงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่ามีอะไรที่จะต้องบอกราศีเมษอีก อ่าแปดดาบกลับหัว ดูคุณไม่กลัวอะไรเลยจริงๆตอนนี้ <laughs> ดูแบบพลังงานแบบว่าพร้อมลุยพร้อมบวกจริงๆนะคะ Nine of Cups Upright อ่ะแต่ก็ดีมากๆที่คุณก็ยังมีความสุขกับชีวิตของคุณเองหน้าที่การงานไม่แย่เลยค่ะ ถือว่าดีมาก อ่า Nine of Swords การสื่อสารอีกแล้วเห็นไหมเอ่ย ดังนั้นช่วงนี้ราศีเมษจะเป็นการสื่อสารของคุณที่ค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมา แต่มันกลายเป็นว่าพอตรงไปตรงมาของคุณปุ๊บ คนอื่นฟัง มันไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนเท่านั้นฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ เมษด่าเราเหรอ ทำไมเมษพูดจาไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้ว่าคุณพูดจาไม่ดีแต่แค่ตรงไปตรงมาตามลักษณะนั้น บางทีการพิมพ์พูดกันนะ คนมันไม่ได้มาเห็นหน้ากันเนาะ ไม่ได้ใช้เสียง เราไม่ได้ใส่อีโมจิ ไม่ได้ใส่ตัวการ์ตูนสติกเกอร์ลงไปอ่ะคนคิดว่าเราเป็นคนพูดจาห้วนๆละ ดังนั้นนะคะ การคุยเรื่องการเรื่องงานมันก็ไม่ควรใส่สติกเกอร์ใส่อีโมจิเยอะอยู่แล้วถูกไหมเอ่ย มันดูไม่เป็น professional เนาะ มันดูไม่เป็นมืออาชีพ ดังนั้นเลยตอนนี้คุณถ้าคุณไม่สามารถปรับเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้ คุณต้องหันมาปรับเปลี่ยนคำพูดที่คุณใช้ลงไปใหม่ อาจจะเพิ่มเติมให้มันดูยาวขึ้นมานิดนึง เพราะบางทีคนก็ชอบอะไรยาวๆนะ เวลาตอบ แต่แปลกเวลามีอะไรยาวๆให้อ่าน เช่นรายละเอียดอ่านทีเดียวจบไม่ต้องถามซ้ำ อันนั้นเขาจะไม่ชอบอ่านกัน เขาจะเป็นโรคโรคโรคแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้เลยราศีเมษจะต้องมีความอดทนเป็นพิเศษ เชื่อไหมว่าพลังงานแบบนี้เรามีเดือนที่แล้ว อารมณ์เหมือนพร้อมบวกพร้อมปะทะ คือมันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างดีแล้วนะ เราทำทุกอย่างละเอียดแล้วทำไมคุณไม่อ่านทำไมคุณไม่อย่างนั้นทำไมคุณไม่อย่างนี้ แล้วมันเกิดเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจในหูเราที่ที่มาจากคนประเภทนี้ค่ะ มันทำให้เราเกิดความเดือดดาลขึ้นมาได้เหมือนกัน ดังนั้นเราเข้าใจราศีเมษว่าบางทีคุณคิดว่าคุณทำมันดีแล้ว คุณทำรอบคอบแล้วทำละเอียดแล้ว แต่ทำไมยังต้องมาซ้ำๆซากๆอยู่ที่เดิม เอาเป็นว่าแต่ละคนเกิดมามีมันสมองไม่เท่ากันนะคะ ปัญญาไม่เท่ากัน คิดซะว่าเขามีปัญญามาน้อยเนาะ คุณจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้ให้มันเข้ากับเขา ให้มันแมทช์กันเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องสร้างปัญหาระยะยาวด้วยเนาะ โอเค ชาวราศีเมษแต่โดยรวมๆแล้วนะคะ พลังงานการงานของคุณก็ยังดี เพราะว่าแรงบันดาลใจในการทำงานก็ยังเต็มเปี่ยมเลย ดังนั้นทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าเนาะ ว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย เพราะมันมีคนอื่นเข้ามาปนด้วยเรื่องความรู้สึก ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า ความรักที่มันควบคุมไม่ได้ของชาวราศีเมษจะไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะ ความรักของชาวราศีเมษในเดือนเมษาหรือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างเอ่ย อุ๊ปส์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เฮ้ย คนที่คุณกำลังดีลด้วยพลังงานกระจัดกระจายมากตอนนี้ ราศีเมษ ราศีเมษ อ้าว ดูสิ เป็นยังไงบ้าง อืม โอ้ย ว่าแล้วกระจัดกระจาย อ้าว Queen of Cups Reverse ผีเข้าผีออกเบอร์ใหญ่เลยตอนนี้อารมณ์แบบปั่นป่วนมาก หนุ่มสาวธาตุน้ำนะคะ <laughs> มาเจออันนี้หนักเข้าไปอีก King of Wands Reverse เช่นกัน ทั้งคุณและเขานี่ไม่ไม่หันหน้าเข้าหากันเลยตอนนี้ ต่างคนต่างหันหลังให้กันนะคะ The Death Reverse ค่ะ ยังไม่จบไม่สิ้นด้วย ถ้าคุณดีลอยู่กับราศีพิจิกนะคะ ยังไม่จบนะคะ ดูซิว่าคุณไม่จบหรือเขาไม่จบเนาะ อ้าว Two of Pentacles Upright มีอะไรติดติดขัดขัดดูซิ The Sun Reverse ด้วย ไม่มีความสุขเลย ความสนุกสนานในชีวิตหายไป The Wheel of Fortune Upright จ้า อ่า โอ้ Justice ค่ะ Reverse เมษเอ๋ย คุณไปทำอะไรเขาไว้ หรือเขาทำคุณหรือพอๆกันก็ไม่รู้เนี่ย Three of Cups Reverse ค่ะ Four of Cups Reverse เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ้าย อ่ะ Seven of Swords Upright อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ reverse เนาะ Four of Cups Upright แล้วก็ Seven of Swords ก็ Upright เช่นเดียวกัน โอเคจ้า ราศีพิจิกโดดเด่นมาเชียวกับราศีธนู แล้วก็ราศีตุลนะจ๊ะ ส่วนราศีอื่นๆก็มีนะ ราศีสิงห์ เอาจริงๆก็มีครบทุกราศีค่ะ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องราศีเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษเรื่องความรัก ตอนนี้ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ รู้สึกเบื่อหน่าย <laughs> คือเบื่อเบอร์ใหญ่มากเลยเบื่อมาก อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดี แล้วทิศทางที่ดีคืออะไร ก็คือการกลับมาเจอกันใหม่ มาคบกันใหม่นั่นเอง เพราะตอนนี้ทั้งคุณและเขารู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใส่หน้ากากเข้าหาอีกฝ่าย โดยการที่ปิดบังความรู้สึกที่ตัวเองมีไว้ไม่บอกให้เขารู้ว่า เราอ่ะมีความรู้สึกให้เขามากแค่ไหน อาจจะเป็นราศีเมษก็ได้นะคะ ที่เก็บความรู้สึกไว้ไม่บอกเขา หรืออาจจะเป็นเขาที่เก็บความรู้สึกไว้ไม่ได้บอกคุณ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะเป็นสเปคของเขามาก ในสายตาเขาคือ เอาเป็นว่าคือเห็นหน้าตาแล้วคือมันใช่เลยอ่ะ แล้วพอคุยแล้วนิสัยก็ยังใช่อีกนะคะ ดังนั้นจุดเปลี่ยนแปลงในตรงนี้มีอยู่อย่างเดียวเลย คนคนนั้นจะต้องเลิกทำตัวให้มันติดติดขัดขัด เพราะเท่าที่ดูมันไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไรเลย ติดขัดอยู่อย่างเดียวคือ อีโก้ <laughs> อีโก้ค่ะ ถ้าเห็นปากก็จะบอกดูปากนะคะ อีโก้ อีโก้แรงมากตอนนี้ แล้วก็พอทำไปแล้วก็ไม่มีความสุข ตอนนี้นะคะจะต้องรอฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดลดอีโก้ลง เอาราศีเมษเชื่อไหมว่า ตั้งแต่ทำดวงความรักของคุณมานะ อีโก้มาทุกเดือนค่ะ ไม่มีเดือนไหนไม่มา เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาแล้วว่ามันมาจากเราหรือมาจากเขา ถ้ามาจากเขาเราแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้ามาจากเราเราสามารถลดอีโก้ลงโดยการที่เธอ เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะชอบเธอนะ เธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธออย่างงู้นอะไรก็ว่าไป อยากมีความชัดเจนก็ว่าไป เพราะตามไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณรู้ตัวดีเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีความสมดุลเลยในความสัมพันธ์นี้ และที่สำคัญนะคะ โชคชะตาฟ้าลิขิตให้คุณกับเขามาเจอกันอีกต่างหาก ดังนั้นถ้าจะพบเจอกันอีกนะมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะอย่างที่บอกมาความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่จบจ้ะ มันมีภาคต่อ แต่ภาคต่อจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยการที่มีใครคนใดคนหนึ่งยอมที่จะลดศักดิ์ศรีตัวเองลง แล้วเข้าไปบอกคนคนนั้นว่าความรู้สึกของเราที่มีให้เขาคืออะไร ไม่ใช่มาแอบหลงไหลได้ปลื้มเขาอยู่ห่างๆ โอ้โห สวยงามมากหล่อเหลาเหลือเกิน แอบแต่ติดตามเขาในโซเชียลมีเดียเซฟรูปเขาไว้ แต่พอเกิดเป็นจริงๆปุ๊บไม่ไปบอกเขาไม่ได้นะคะ รู้ไหมว่าพลังงานดวงคุณน่ะคล้ายๆของชาวราศีพฤษภที่เราเพิ่งทำไป แล้วในนี้มีไพ่ราศีพฤษภไหมอ่ะก็มี ดังนั้นเลยนะคะ คล้ายๆของราศีพฤษภที่ทำไปตรงที่ว่า แอบจินตนาการโอ้โหใฝ่ฝันละเมอเพ้อพกถึงเขา แต่ไม่กล้าไปบอกเขาตรงๆ ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าราศีพฤษภดิวอยู่กับราศีเมษเนาะ ถ้ามาดูนะคะ สลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาดู อ่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมก่อนเนาะ โอ้ แปดถ้วย อ้าว ใครจะเลิกกัน ใครจะไปไหนจ๊ะ มีใครจะ move on ไปไหนดูซิ จะ move สำเร็จหรือเปล่า move กลับมาใหม่เป็นวงกลมเนาะ พายเรือกลับมาอยู่ในอ่าง อ่า judgment upright เฮ้ย เหนื่อย Move เป็นวงกลม โอ้ Queen of Wands อ่ะ คู่กรณีของคุณนะคะ ตอนนี้เขาพยายามเอา power ของเขากลับคืนมา ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวราศีใดก็ตาม แต่ราศีตุลออกมาบ่อยมากกับราศี อ่ะ ราศีตุลนั่นแหละเยอะกว่าเพื่อนเลยในนี้ ดังนั้นเลยอย่าไปซีเรียสเรื่องราศี ตอนนี้พลังงานเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้คู่กรณีของคุณเขากำลังพยายามที่จะเอา power ตัวเองกลับมา โดยการเดินจากไปจากคุณให้สำเร็จ แต่เราอยากรู้ว่ามันจะสำเร็จไหม เรามาแอบส่องกันก่อนเลย จะสำเร็จหรือเปล่า แค่นั้นล่ะ โอ้ ไม่สำเร็จหรอก อ้าว เดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่จ้าที่รัก <laughs> เอาเป็นว่าเขาพยายามตอนนี้นะคะ เขาพยายาม move on จากคุณ ตัดใจจากคุณ แต่มันไม่สำเร็จ สิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวก็คือ ถอย ถอยออกไปห่างๆคุณ แล้วก็ไปตั้งหลักดึงพลังงานบวกของเขากลับคืนมา สร้าง power ให้ตัวเองใหม่ เอาความเป็นตัวตนของตัวเองกลับมา เพราะว่าเหมือนเขาจะเสียศูนย์ไปพักหนึ่งแล้วหลังจากที่คุณกับเขามีปัญหาความไม่ชัดเจนกันเกิดขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะไปได้ดีณจุดหนึ่งด้วยนะคะ ที่ว่าเขาเริ่มสร้างสมดุลให้ตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิม ค่อนข้างดีเลย ถือว่าประสบความสำเร็จด้านนี้ แต่ไม่ประสบความสำเร็จด้านที่จะ move on จากคุณ เพราะดูเหมือนว่าคุณจะตามวนเวียนเข้าไปในหัวเขาตลอดเวลาจนเขาไม่สามารถจะ move on ได้เลย อารมณ์เหมือนหลอกหลอนเขาจะหลับจะนอนก็ตื่นขึ้นมาเจอ กลายเป็นภาระชิ้นใหญ่ที่เขาจะต้องแบกไว้ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากจะแบกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาหมดรักจากคุณหรืออะไรนะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่อื้อไม่หือทำแต่งานทำแต่นู่นทำแต่นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเยอะแยะมากมายไปหมด จนเหมือนเขาเป็นส่วนเกินในชีวิตของคุณ และเขาก็ไม่อยากอยู่ เพราะเขารู้สึกน้อยอกน้อยใจนั่นแหละส่วนหนึ่งเนาะพอน้อยใจแล้วก็ไม่อยากอยู่ให้มันเสียเวลา ดังนั้นเลยตรงนี้ที่พูดมาทั้งหมดอาจจะเป็นราศีเมษก็ได้นะคะ ที่ถูกคนอื่นกระทำแบบนี้แล้วคุณรู้สึกน้อยใจ แต่เราจะบอกว่าไพ่ในวันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าคุณกับเขามีพลังงานเดียวกันที่ตรงกันในลักษณะที่ว่าคุณก็อยากถอยออกมาตั้งหลักก่อน แล้วตัวเขาเองเขาก็อยากถอยไปตั้งหลักก่อน แต่ถามว่ารักครั้งนี้มันจบลงหรือยัง มันยังไม่จบเพราะคุณทั้งคู่ไม่ปล่อยกันไปทั้งคู่ ดังนั้นเลยความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบค่ะ มีภาคต่อ เพราะคุณก็ไม่อยากให้เขาไป และเขาก็อยากให้คุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้ามัน move on ไม่ได้ก็ไม่ต้อง move on ไปไหน อยู่กับที่อยู่ที่เดิม แต่เราตั้งหลักทำตัวเองให้สมดุลสร้างกำลังใจให้ตัวเองใหม่ จากนั้นพอเรามีกำลังขึ้นมา โฟกัสที่ตัวเองเยอะๆ มีกำลังขึ้นมาปุ๊บ หาจุดบกพร่องของกันและกันว่าที่มันเกิดขึ้นมันไปกันไม่ได้สักทีมันเป็นเพราะอะไร บางครั้งเราอยากได้ในสิ่งเดียวกันนะ แต่สิ่งที่มันติดขัดก็คือการแสดงออกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อะ อย่าง อย่างตรงนี้ที่เราบอกว่ามีบางคนที่ไม่แสดงออกเลยว่ามีความรู้สึกให้ ใส่หน้ากาก ซึ่งอาจจะเป็นคุณ ทีนี้ถ้าคุณไปตั้งหลักแล้วคุณสร้างสมดุลให้ชีวิตของคุณได้แล้ว คุณกลับมามองเห็นข้อผิดพลาดที่ว่า อ๋อ ที่มันไม่ชัดเจนสักทีที่เขาเข้าใจผิดน่ะ มันเป็นเพราะว่าเราไม่เคยแสดงออกแล้วเราไม่เคยบอกเขาว่าเราชอบเขาเรามีใจให้หรือเปล่า แล้วคุณไปแก้ไขตรงนั้นทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หรือถ้ามันเป็นอยู่ที่ตัวเขานะคะ เขาตั้งหลักใหม่ เขาเริ่มรับรู้ว่าตัวเขาเองเริ่มมีความสมดุลมากขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น พอเขาเริ่มเห็นข้อบกพร่องที่เขาทำไป เขาค่อยๆปรับมัน แล้วคนสองคนจะกลับมาเจอกันในลักษณะที่มีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ เพราะทั้งคุณทั้งเขาอ่ะ จริงๆเลยอ่ะ อยากถอยออกไปนะ แต่แค่ไม่ได้อยากเลิก แค่อยากถอยออกไปก่อน เพราะมีความรู้สึกว่าพลังงานมันตามหลอกหลอนเยอะจนเกินไป คือมันเหมือนอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วมันทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราท้อ ทำให้เราทุกข์ เพราะว่าเราจะต้องเอาแรงใจแรงกายที่เรามีไปทำมาหากินด้วย พอเขาตามไปแบบเนี้ย มันทำให้เราปั่นป่วนเนาะ โอเคนะคะ ชาวราศีเมษยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราควรจะแก้ไขคืออะไรเนาะ อ่ะ ขอบคุณชาวราศีเมษทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กดติดตามและดูโฆษณาให้จนจบ ส่วนคนที่ดูโฆษณาไม่จบไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากจะให้กำลังใจเราแค่ไหน อยากจะ support เราแค่ไหน เอาตามนั้นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ